สวัสดีครับมาพบกับช่องรุ่นสายแบกครับวันนี้ก็จะพามาดูไอระบายนะครับ ใช้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ ว่าไอระบายจะเยอะไหม นี่ครับ มีนิดเดียวครับผม มีไม่เยอะ แทบจะไม่เห็นมองไม่เห็นเลยครับ น้อยมาก อันนี้รถเครื่องร้อนนะครับ มาดู ว่าใช้ยี่ห้อ ถ้าใครใช้กึ่ง ไอระบายจะเยอะหน่อย วิ่งมาร้อนๆเลยครับเนี่ย ค่าเดี๋ยวดูค่า หก C E C T หกแปด ความร้อน หกสิบแปดครับ นี่แหละ ใครที่ ไอระบายเยอะก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องดูครับเป็น สิบ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ครับ ใช้เป็นสังเคราะห์แท้ร้อยครับวาโวลีนแม็ก สีแดงๆครับผม กระป๋องละหนึ่งพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับผม ถ้าแถวผมนะครับ ใครที่ไอระบายเยอะช่วยได้ครับผม ประมาณนี้ครับผม ใครที่ไอระบายเยอะ ก็จะมาทำให้ดู ของผมใช้จริงครับไอระบายน้อยมาก ก็จะประมาณนี้ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องรุ่นสแบกนะครับ